สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ สบายดีกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรียนเชิญเพื่อนๆนะคะ ถวายลมหายใจค่ะ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะโมพุทธายานิพพานะปัจจโยโหตุกันนะคะ เรียนเชิญค่ะ นั่งให้สบายๆ อริยบทใดก็ได้นะคะ สบายๆนะคะ คารุครูบาอาจารย์ท่านอนุญาตแล้วนะคะ หายใจก็สบายๆค่ะ หายใจเข้าก็ให้โปร่งโล่งเบาสบาย ยิ้มน้อยๆที่ใบหน้า หายใจออกก็ให้รู้สึกว่าเราผ่อนคลายนะคะ รู้เนื้อรู้ตัวทั่วพร้อมค่ะ มีสติระลึกรู้ สติสัมปชัญญะระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะนะคะ รู้สบายๆกันค่ะ เรียนเชิญค่ะ สาธุ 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 ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อนะคะ ปลอดโรคปลอดภัยนะ มีความสุขกันมากๆนะคะ เทียนหมดค่ะ <laughs> เทียนหมด เลยต้อง วันนี้เราทำงานกับนี่ค่ะ นี่ The Classic Tarot นะ สำหรับแรกๆเลยกับตัวนี้ค่ะ Synchronicity อันนี้เขาสวยนะคะเนี่ยค่ะ Synchronicity เป็นแบบ ที่ อ่า เป็น เกี่ยวกับจิตสำนึกจิตไร้สำนึกอะค่ะ เป็นพลังงานเชื่อมโยงโลกภายนอกกับโลกภายในเนาะ เป็นอย่างนั้นนะคะนะ ประมาณนั้นนะคะ อ่า ก็อธิษฐานกันเลยนะ ข้าพเจ้าขออาราธนา บุญบารมีของพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มีสมเด็จพระทมเป็นองค์ประธาน ขออาราธนาบุญบารมีของคุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์เจ้าพระหันตขีณาสพผู้วิเศษทุกๆพระองค์ ทั้งอาราธนาคุณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลปกปักรักษาเราและคุณคุณทั่วอนันตจักรวาลสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลภูมิเทวาเจ้าที่ตายาเจ้าที่ปู่ย่าเจ้าที่ปู่สมเฝ้าทรัพย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆดวงจิตขอให้ได้เปิดรับคำทำนายนี้ขอให้คำทำนายนี้ถูกต้องแม่นยำตามความเป็นจริงทุกประการ สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านนะคะ เราได้รับบุญกุศลใดก็ขอทุกท่านรับด้วยนะคะ รับไปแต่พลังบุญพลังบวกนะคะ อันไหนที่ไม่ใช่ก็วางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถใช้ สิ่งที่ได้จากคลิปนี้ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าโน้นเถิด สาธุสาธุสาธุขออภัยนะคะ ถ้าหากผิดพลาดพลั้งไปประการใด อโหสิกันด้วยนะคะ จริงๆค่ะเพื่อนๆนะ บางทีก็เป็นมนุษย์ปุถุชนนะคะ ก็ไม่รู้ว่า พูดอะไรไปแล้วก็มันจะไป อ่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ก็พยายามที่จะให้ แต่ละครั้งออกมาดีที่สุดนะคะ ก็ มีคลิปที่แบบให้ออกมาดีมาก แต่แบบบางทีเราก็ใส่ความรู้สึกส่วนตัวไปนิด ก็เลยต้องแบบใช้ไม่ได้ทั้งคลิปเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเรา เรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะตัดต่อนะ ให้มัน ให้มันเป็นพลังงานแบบนี้ค่ะ สำหรับ สำหรับช่องเรานะ โอเคค่ะ สวยนะคะ Synchronicity เนี่ยค่ะ คือไม่เคย ไม่เคยใช้ น่าจะทั้งสองสำรับนี้ยังไม่เคย ไม่เคยใช้มาก่อนค่ะ มีหลายๆสำรับเลยแหละ ที่ยังไม่ได้ใช้มาก็เลย <laughs> ก็เลยบอกตัวเอง อย่าเพิ่งสั่งมาใหม่นะ <laughs> แต่ก็จะอาจมีซ้ำกัน เพราะว่าก็ใช้แต่ที่ชอบที่ ที่ตัวเองแบบทำงานกับเขาได้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่เป็นไร ไม่ว่ากันใช่ไหมคะ เป็นช่องน้องใหม่นะ <laughs> เป็นช่องน้องใหม่ก็จะไม่ได้มีอะไรแบบ ใหม่ๆตลอดก็จะปนๆปะปนกันไปค่ะนะคะ แผ่เมตตานะสัตว์ทั้งหลาย สัพเพสัตตาสัตถังตุอเวลาสุขชีวิโนกตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภะเกปวันตุเตค่ะ <laughs> เน่เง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  เงเงออกมาละหนึ่งใบ สวยมาก ว้าว The World กิ้งเลยไหมอ่ะ สุดยอด โอ้โห Empress Abundance เลย <laughs> โอ้ย ดีทำไม สาธุ สาธุ ขอบพระคุณสวรรค์ค่ะนะ เราอยากให้แบบ โอ้โห ให้พลังบวกมาทุกคลิป ทุกคลิปก็มาตามนั้นจริงๆนะ โอ้โห คารุครูบาอาจารย์เมตตาสุดๆค่ะนะ แผ่ความรักความเมตตาไม่มีประมาณนะคะ ขอบพระคุณพลังงานของเพื่อนๆนะคะ ท่านเจ้าของคลิปทุกๆท่านนะคะ พลังงานของเพื่อนๆดีมากค่ะ ดีมากจริงๆนะ ย้อนฟังได้เลยค่ะ คุณเสียใจแบบ การุณาจะไปย้อนฟังขอบพระคุณที่สุดนะคะ ว้าย Queen of Cups เออ คลาสสิกจริงๆนะคะ เวลาเปิดทาโร่ ว้าย Empress อยู่ในพลังงาน <laughs> ดีใจอ่ะ คนที่บ้านก็บอกทำไมยิ้มอย่างนั้นน่ะ ดีใจ ว้าย Magician เขาก็จะแบบมีแซวว่าเรา ออกนอกหน้าหรือเปล่า เติมตรงนี้เห็นไหมคะ โอ้ อือหือ หก ว้าว Judgment มาอีกแล้ว ช่วงนี้ Judgment มาบ่อยมาก อุ้ย แต่ละเพื่อนๆ <laughs> โอ้แป๊บนะคะ <laughs> ตึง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  ตึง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  ขออภัยนะคะ ขออนุญาตตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องมีการลืม ก็วันนี้ สวัสดีเพื่อนๆก่อนนะคะ <laughs> สวัสดีคุณสายใจ คุณบามา คุณโมนิก้าเฮาส์ค่ะ สวัสดีนะคะ คุณวรวัฒน์นิว คุณสแมง คุณกันศินี คุณปัญญาค่ะ คุณ อ่า ทูอเมริกา คุณโอมี่ด้วยคุณครับหกห้าสาม คุณ My Life ค่ะ คุณชาญฤทธิ์ค่ะ คุณอิทธิพลนะคะ สวัสดีคุณ ดี ไอ วาย คุณสแมง คุณ พินพิงค์ด้วย คุณธัญญาห้าหนึ่ง คุณแคนนาแมน คุณแคนดี้แมน คุณซันซัน คุณติ่งซันซัน คุณตองสามสามสามนะคะ คุณจำเนียน คุณแอนจิลัส คุณกุลาศรี คุณธนภัทร คุณเอมา คุณกิติคุณ คุณพิมพ์ณฐาเยอะแยะมากมายเลยอะกราบขอบพระคุณนะคะ ที่เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรกัน กรุณามาติดตาม มากดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ พูดคุยเป็นกำลังใจ สนับสนุน การทุกๆการโอนได้รับนะคะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ ที่เวลาไปทำบุญก็จะระลึกถึงทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อนะคะ ก็ พลังงานดีๆ <laughs> รับพลังงานบุญพลังงานบวกไปด้วยกันนะคะ ในวันนี้เพื่อนๆคะ ความอุดมสมบูรณ์มาเยือนแล้วค่ะ ผู้คนมากมายต่างต้องการคำว่า abundance นะ อ่า นะ คือ เรียกว่า <laughs> รวย <laughs> รวยรอดปลอดภัยจริงๆ คลิปนี้ คือความอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือของทรัพยากรนะ เพื่อนดูเถอะ คือสบายสบายอะ ชิลมากเลย แล้วแบบ เป็นพลังงาน double อะ double มีสิ่งต่างๆในชีวิตทั้งความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นอยู่ดี ความสำเร็จทางการเงินการงาน ความหมายของความสุขโอกาสสิ่งดีๆในชีวิตมันเหลือเฟือจริงๆนะคะเพื่อนๆนะ ก็ ขอให้เพื่อนมั่นใจนะว่า เพื่อนๆมีพลังงานนี้อยู่นะ แค่เราต้องแต่งเติมเสริมเข้าไปก็คือปฏิบัติค่ะ การปฏิบัตินะ ทานศีลภาวนาสมาธิเรื่องทางธรรมต้องเต็มต้องสมบูรณ์นะคะ แล้วเรื่องทางโลกอ่ะจะไหลมาเทมาปลดปล่อยมาเนี่ย ยืนยันพลังงานด้วย The World ยืนยันพลังงานด้วย The World คือว่าไพ่แห่งการบรรลุเลยนะ ถ้าเป็นทาโร่นะเนี่ย The World ภาพนี้เป็น The World ที่ใส่มงกุฎให้ด้วย แต่งแต้มสีสันอันน่าอัศจรรย์ของสีรุ้งด้วย เอาเป็นว่าสัญลักษณ์ของการเติมเต็มสีสันต่างๆนะคะ บอกถึงความเสร็จสิ้นสมบูรณ์เนาะ เสร็จสิ้นสมบูรณ์ของของวัฏจักร คือเรียกว่าที่เพื่อนๆเดินทางมาทางด้านจิตวิญญาณเรื่องทางโลกอ่ะ ครบพร้อมใช่ถูกต้องแล้วเดินทางต่อเลยนะ ให้มีความสุขกับทุกๆวันของชีวิต ให้ทุกๆวันของชีวิตนี่แหละคือรางวัลนะ ต่อให้ยังไม่เป็นรางอ่ายังไม่เป็นเศรษฐีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แต่วันนี้เทพเทวาคารุครูบาอาจารย์มาบอกว่าคุณน่ะเป็นเศรษฐีถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว คุณน่ะใช่แล้ว โชคชะตาของคุณมันใช่แล้ว คุณมีความสุขแล้ว มีชีวิตที่ดีแล้ว ภารกิจคุณสำเร็จลุล่วง ทุกอย่างอ่ะ เป็นไปตามส่วนที่ควรจะเป็นอ่ะ ตามความเป็นจริงของโลกใบนี้แล้ว คุณรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วอ่ะ เรียกว่าสนุกสนานในชีวิตมีความสุขแล้วอ่ะ ดินน้ำลมไฟอ่ะ มาปรากฏแล้วไงนะ ใช่ไหม คือคุณ คุณเห็นในสิ่งที่หลายๆคนบนโลกนี้มองไม่เห็นน่ะนะ คือ อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่าน ท่านรู้ว่าคุณมุ่งมั่นอุทิศแรงกายแรงใจทุ่มเท ทำแต่สิ่งดีๆอ่ะ ให้ตัวเองให้ครอบครัวมาตลอด ตลอดทั้งชีวิตจนถึงตอนเนี้ย ความเจริญรุ่งเรืองอ่ะ มันจึงอยู่กับคุณอยู่เสมอ มันไม่ใช่การสร้างภาพ เพราะนั่นคือตัวคุณ ใครจะมองยังไงคุณไม่ต้องสนใจ เพราะว่านี่คือตัวคุณ คุณอุทิศตน คุณมุ่งมั่น คุณทุ่มเทกายใจ คุณเป็นความรัก ใครเห็นก็คือรักคุณแล้วอะ หลงรักแล้ว ยังไม่ทันต้องเอ่ยวาจาอะไรเลยอะ สิ่งนั้นคือตัวคุณ มันคือจิตวิญญาณคุณ มันคือ higher self คุณ มันคือรากฐานชีวิตคุณที่คุณก่อกำเนิดเกิดมา คุณวิริยะอุตสาหะ คุณใช้ปัญญา นี่แหละตัวคุณ คุณคือตัวคุณนี่แหละ คุณมีความรักมากมาย คุณเป็นที่รักของผู้คน วาสนาบารมีที่ที่มันเป็นคุณเนี่ย มันไม่สามารถที่จะมีใครมาลบล้างลงไปได้เลย ในความเป็น ผู้ที่ ถึงซึ่ง ความรู้ต่างๆทั้งทางโลกและทางธรรม ความเมตตาอ่อนโยน ความรักที่ไม่มีประมาณเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะ นิ่มนวลอ่อนโยนนั่นคือคุณน่ะ ความมีสง่าราศีวาสนาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะเพศไหนก็ตามนะ สัญชาตญาณที่ดีงามอ่ะ คือคุณ คุณคือผู้ที่จะทำอะไรอ่ะ คิดทบทวนรอบคอบแล้ว มักจะให้ความรักคนอื่นอยู่เสมอ ให้หัวใจคนอื่นอยู่เสมอแต่ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเราต้องรักตัวเองมากที่สุดไง ปล่อยวางจางคายไปใครที่เขาไม่เห็นคุณค่าเราอ่ะ แค่อภัยแล้วไปต่อ เพราะคุณเป็นคนอ่อนไหวอ่อนโยนไง คุณจึง ละเลยไปบ้างที่จะ มองเห็นตัวเองคุณมองออกไปข้างนอกให้ความรักคนข้างนอกเสมอเลย นั้นอยากจะบอกคุณว่าวันนี้ค่ะ โอบกอดตัวเองนะเอา เอามือสองมือเนี่ยค่ะไขว้กันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จับไปที่ไหล่ตัวเองค่ะนะยิ่งแน่นเท่าไหร่แล้วก็หลับตาพริ้มเลยนะบอกว่ารักนะรักนะแบบ รักนะนะบอกตัวเองค่ะนะไขว้กันแบบนี้ค่ะแล้วก็ตบเบาๆนะตบเบาๆนะรักนะ เป็นคนดีแล้วทำดีแล้วที่สุดแล้วของชีวิตนี้นะเดินมาไกลแล้วใช่ไหมบอกตัวเองแบบนั้นนะคะเพราะว่ามีอะไรมายืนยันรู้ไหม Judgment นี่ ไพ่ Judgment ไงไพ่แห่งการพิพากษาไงคารุครูบาอาจารย์ไงแกรเดียนกับทำเป็ดมาอีกแล้วอะทูตสวรรค์แกเบียนอะ เสียงสะท้อนจาก Higher Self อะ บอกแล้วเพื่อนๆหลุดพ้นแล้วนะลุกขึ้นมาอีกครั้งเลยคุณผ่านเรื่องเก่าสู่เรื่องใหม่ปล่อยอดีตว่าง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 ผ่าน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  คุณรู้ว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเรา กายเวทนาจิตธรรมร่างกายสัญญาสังขารวิญญาณรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมันเกิดดับเกิดดับนะมันไม่ใช่เราค่ะนะมันมาแล้วก็ไปมันก็ไม่ไม่มีแน่นอนนะ เป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติแหละมันเป็นสั่งฝั่งสังขารแหละนะที่ที่เกิดดับเกิดดับไปนะไม่ไม่ต้องไปหวั่นไหวกับมันมันกระเพื่อมหวั่นไหวก็ปล่อยวางจางคายได้เพราะคุณค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไงเสียงเรียกร้องจากภายในจิตวิญญาณนี่แหละคุณรู้เป้าหมายชีวิตตัวเองแล้วนะค้นพบกฎเกณฑ์ชะตาชีวิตตัวเองแล้วไงระหว่างการเดินทางของชีวิตเนี่ยคุณพบ สิ่งที่เกิดขึ้นมากมายนะรอบรอบรอบรายล้อมตัวเองระหว่างทางเดินเนี้ยคุณพบคนที่จริงใจ คนไม่จริงใจ คนที่รักคุณ คนที่ไม่ได้รักคุณ คนที่เคยรักคุณมาก แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว คนที่ไม่เคยรักคุณเลย แต่ตอนนี้เดินเข้ามาหาคุณ ปลอบใจคุณ กอดคุณ ร้องไห้กับคุณ เป็นเพื่อนคุณ เข้าใจคุณ คุณเจอคนเหล่านั้นแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณเขาเหล่านั้นนะ แล้วก็ วางคนในอดีตไป คนในอดีตเขาก็คืออดีตนะ ถามว่าเขายังสนใจยังแคร์ยังรักคุณยังเห็นใจคุณไหมใช่เขามี แต่ตอนนี้มันหมดเหตุกันไปแล้วอะค่ะนะ มันหมดเหตุกันไปแล้ว ไม่ใช่ความผิดใคร ไม่ใช่ความผิดเขา ไม่ใช่ความผิดคุณนะ บางทีอะการที่เราต้องไปหาสาเหตุอะนะ มันไม่ใช่นะ เพราะนั้นอธิษฐานให้พรตัวเองค่ะ ก้าวสู่เรื่องใหม่ๆของชีวิต สบายสบายนะ รู้สบายสบายกันนะคะนะ เออ เป็นอย่างนั้นแหละนะ ก็ในเมื่อต้องเป็นผู้ให้อ่ะ เพราะว่าอะไร <laughs> เพราะว่า หกเหรียญมา หกเหรียญมา เขาบอกอภัยไป มีน้ำใจอภัยให้ผู้อื่นไป ช่วยเหลือเขาไป ต่อ ต่อให้จะเกิดการอะไรขึ้นก็แบ่งปันไป ให้ไป อภัยไป สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นมันก็มีเหตุปัจจัย มันก็ดีเสมอแหละนะ แล้วเนี่ย มาพร้อมกับอะไร <laughs> อ่า เหมือนสเตย์เหรอ star ว้าว star ดวงดาว โอ้ my god ดวงดาวมาก่อน The World ด้วย เมื่อวานน่ะ คลิปไหนเพื่อนๆ มี Star กับ The World มาด้วยกันน่ะ ยืนยันพลังงานเลยอะ พลังงานช่วงนี้เป็นอย่างนั้นเลยอะ สุดยอดอะ โอ้ย ที่สุดของที่สุดแล้วไหมคะคุณ ใช่เลยเนี่ย S T A R Star <laughs> คุณจะ story ไปแล้ว L O อยู่ไหน หา O หา O ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ดูซิเนี่ย เออ สะท้อนค่ะ ขออนุญาตนะคะ อืม คือของขวัญเหนือธรรมชาติมาอีกแล้วอะ ดีใจ เราดีใจมากเลยอะ ที่เราได้เปิดไพ่ดีๆให้เพื่อนๆเสมอๆ คือสิ่งต่างๆ เพื่อนๆต้องมองจากมุมมองใหม่แล้วล่ะค่ะนะ ความหวังความเชื่อความศรัทธามากับพรอันประเสริฐเสมอนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องรู้สึกว่าเราได้รับการฟื้นฟู เราได้โอกาสใหม่ เราได้อิสระแล้ว เราสร้างตัวตนใหม่แล้ว ปาฏิหาริย์เกิดกับเราแน่นอน เบื้องบนส่งคนดีๆมาให้เรามาอยู่กับเรา มาคอยช่วยเรา support เราสนับสนุนเรา เขาอาจจะเป็น soulmate ใน lifetime หนึ่งแต่การก่อนแต่อดีตอะไรเราไม่รู้ ถ้าเรามองไม่เห็นอดีตของเรา เรามองไม่เห็น สิ่งที่ผ่านมาแล้วมันเราวางไปแล้ว อาจจะมองเห็นเราก็วางมันไปแล้วเนาะ มันอาจจะมีภาพหลายภาพมาให้เราเห็นอดีตเห็น ปัจจุบันอะไรก็ตามที่มองเห็นเราวางมันไปแล้ว เพราะมันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตนเนาะ เราแค่รู้เห็นตามความเป็นจริงอะ ฉะนั้นน่ะ The Star คือเป็นช่วงเวลาที่ดีงามมากอะ เป็นของขวัญอันประเสริฐเต็มไปด้วยความรักอะนะ เนี่ยมีมีแบบลายเหมือนหางนกยูงอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ด้วยอะค่ะนะ ใส่ชุดสวยเลยอะ คือเรียกว่า เนี่ย ตัวเองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วมเชื่อมโยงตัวเองกับจักรวาลแล้ว มีจักรวาลไหมมีนี่ไง The World แล้วมี Magician อยู่ใต้ The World อะ Magician อยู่ใต้ The World อะ คุณเชื่อมโยงตัวเองกับจักรวาลแล้วอะ อย่างเห็นชัดเจน เป็นเบื้องบนมอบ มอบพลังงานแห่งการเยียวยาให้คุณอะ การเชื่อมโยงจิตวิญญาณได้เกิดขึ้นแล้ว จงเชื่อมั่นในพรอันประเสริฐ ในโอกาสที่เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง จงเป็นผู้ถึงสุข จงเป็นผู้ไร้ทุกข์ จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนใคร ไม่มีทุกข์ อยู่เป็นสุขด้วยนะ จริงๆค่ะนะ เมื่อเรา เมื่อเราไม่เบียดเบียนใครอ่ะ เราก็ไม่มีทุกข์ค่ะ ไม่เบียดเบียนใครทั้งกายวาจาใจอ่ะ เราไม่มีทางทุกข์เพื่อนๆนะ บุญกุศลผลบุญนั้นน่ะ เกิดอยู่กับเพื่อนๆเต็มๆเลยเต็มๆเนี่ย พลังงานสีม่วง พลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ลึกลับเนี่ย โอ้ยดีงาม ดีงามมากเลยอ่ะ ขอกดกระดิ่งขอบคุณ ขอบคุณ ขอบพระคุณและขอบพระคุณนะ ขอบพระคุณทุกๆพลังงานที่เข้ามานะคะ ไลค์เลย กดไลค์รัวๆ กดไลค์รัวๆ อืม ความอัศจรรย์บังเกิดขึ้นได้ทุกถิ่นทุกสถานในการทุกเมื่อจริงๆนะเพื่อนๆ ต้องบอกตามตรงว่าก่อนจะมานั่งนี่แบบก็แบบ บางทีก็มีงองแงกับตัวเองบ้างนะ ว้ายเติมแต่ง คลิปที่แล้วอ่ะ คลิปที่แล้วอะไร คลิปที่แล้วยานาโลกอ่ะ ขึ้นเติมแต่งใบแรกเลย นั่น กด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 ไลค์รัวๆ มีงองแง มีงองแง มีงองแงงใช่ไหม มีงองแงง เป็น introvert แต่ว่าพอนั่งปุ๊บเนี่ย พลังงานมา พลังงานมา อ่ะอ่ะอ่ะอย่ากระเด็น อย่ากระเด็น อย่ากระเด็น คืออะไร ว้าย พรหมลิขิต เพิ่งวันนี้พูดถึงความรัก พรหมลิขิตก็มา พรหมลิขิตก็มา <laughs> เรามั่นใจว่าเราต้องเป็นพลังงานเดียวกัน ถ้ายังไม่แม่นเป๊ะขนาดนั้น มันต้องมีพลังงานในบางส่วนในคลิปอะที่ใช่ เพราะฉะนั้นอะพลังงานบวกตรงนั้นอะรับไปเลยนะคะ มันจะไม่เหมือนทั้งหมดทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะเพื่อนๆในบางครั้งนะ เพราะว่านี่คือ random ไง นี่คือ timeless ไง เพราะฉะนั้นก็ ยังไงก็มั่นใจว่าเพื่อนมีสิ่งดีๆในเนี้ยที่เอาไปใช้ได้อย่างแน่นอน ทุกๆคลิปด้วย ทุกๆคลิปเพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้ ดูย้อนได้กดเร็วๆเลยค่ะ คูณสองเข้าไปเลยไม่เสียเวลาเพื่อนๆ โอ้ยรักษา ฮีลลิ่ง อ่า อธิษฐานค่ะ ขอ ขอขยายไพ่ใบนี้ค่ะ ขอขยายไพ่ใบนี้ค่ะ โอ้ย <laughs> มันเล่นเกมเลยอ่ะ ทรัพย์สมบัติมากมีบารมีพร้อมพรั่ง ขอบุญรักษานะคะ ขอบุญรักษาเพื่อนๆ คุณพระคุ้มครองนะคะ ปกป้องคุ้มภัย โชคลาภมากมีบารมีพร้อมพรั่ง ขอเพื่อนๆชาวกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนนะคะ เพื่อนๆที่มาใหม่ด้วยนะ เพื่อนๆที่ติดตามอยู่ ทั้งกดติดตาม ทั้งยังไม่ได้กดติดตามเป็นเรื่องเป็นราวก็ ขอ ขอ ขอกดติดตามให้ให้เราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ เพื่อ support พลังงานที่เบื้องบนให้มา เพื่อจะเดินต่อไปเป็นกำลังใจให้ผู้อื่นที่ยังต้องการพลังงานพลังบุญพลังบวกตรงนี้ ถ้ามีเพื่อนๆกดติดตามเข้ามาเนี่ย มันเพิ่มจำนวนคนมากขึ้น ก็ทำให้คนได้มองเห็นมากขึ้นนะ เพื่อนๆก็ได้แผ่พลังบุญไปกับเราด้วยทุกๆบุญทุกๆคลิปบุญกุศลนี้ขอส่งให้เพื่อนๆ เอาไปแต่พลังบุญพลังบวกนะ ให้เพื่อนๆได้รับเหมือนกันเหมือนเท่าเราเท่ากับหรือมากกว่าแสนเท่าล้านทวีนะคะ เหมือนที่ที่เราคอมเมนต์ไปที่คุณใส่ใจเลยนะ เพื่อนไปรับบุญตรงนั้นได้เลยนะคะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อถึงซึ่งทรัพย์สมบัติมนุษย์สมบัติบารมีสมบัติ บริวารสมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติทั่วกันทุกท่านทุกคนเทินสาธุสาธุขออนุโมทนาบุญค่ะเยี่ยมเลยชอบมากรับพลังงานด้วยคนนะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ค่ะ